EP 45 โฮโลแกรมที่รัก โลกมายาเสมือนจริง เรื่องของโลกวิญญาณ ธรรมะ หรือมิติใดๆ ความจริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงสุด ทุกศาสนาในจิตวิญญาณกล่าวตรงกันว่า โลกคือมายา นี่คือสัจจะที่แท้จริง ไม่ใช่การเปรียบเปรยใดๆ เพียงมันเหมือนจริงมากเกินไปเท่านั้นเอง นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์กลศาสตร์ควอนตัม ได้คำนวณออกมาเป็นสูตรคณิตศาสตร์อย่างชัดเจนว่า ดวงจันทร์ที่เรามองเห็นนั้นไม่มีอยู่จริงๆ เพราะเราตั้งใจมอง จันทร์จึงปรากฏขึ้นตามจิตเราเพียงเท่านั้น หู ตา จมูก รถ บ้านช่อง สิ่งของ ก็ล้วนเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คือเกิดจากโปรแกรมของจิตที่สร้างขึ้น มันไม่มีอะไรจริงๆใดๆหรอก วงเล็บทุกสิ่งล้วนเกิดแต่จิต ในฟิสิกส์ควอนตัม สามารถคำนวณได้เร็วแรงว่า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ถึง 1,000 ล้านเท่า นี่คือการปฏิวัติแห่งโลกยุคใหม่ มิติควอนตัมคือโลกคู่ขนาน จักรวาลเกี่ยวข้องกับตัวเราบวกกับโลกมายาอย่างไร พุทธองค์กล่าวว่า ทุกขณะจิตคือหนึ่งภพชาติ คือมีตัวเราอยู่ในทุกๆกาลเวลา ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต หรือทุกเสี้ยววินาที ล้วนมีตัวเราเองซ้อนทับอยู่เป็นอนันต์ ดังนั้น บางคนเห็นคนที่ตายไปแล้ว นั่นคือพลังงานเก่าที่เขาเคยตกค้าง อยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แล้วเราเคยมีสายสัมพันธ์กับพลังงานนั้นๆ จึงก่อตัวตนเป็นรูปร่าง หรือบางคนอาจสนทนากับสิ่งนั้นได้เลย เพราะเมื่อทุกพลังงานต่างๆเกิดขึ้นแล้ว จะไม่เคยดับสูญ และยังคงอยู่ในมิติเชิงซ้อน ที่ซ้อนทับกันหลายภาพหลายภพ เกิดขึ้นร่วมกันณการปัจจุบัน ดังแกนเหล็กเสียบกระดาษ ผู้ที่เข้าถึงระดับจิตเท่าใด ก็สอนธรรมได้เท่านั้น ผู้ที่มีญาณสัมผัสรู้ เขาก็รู้ได้แค่ระดับจิตที่เขาเข้าถึงได้ ส่วนมากที่รู้ที่เห็น ก็มองเห็นได้แค่มิติ 3-4 โลกวิญญาณแห่งทวิ นรก สวรรค์ ใน 31 ภพภูมิเท่านั้น เขาไม่สามารถมองเห็นหรือแจ้ง เลยมิติ 5 ได้เลย ดังนั้นเมื่อเขาเห็นแค่นั้นจึงเชื่อว่า โลกแห่งวิญญาณมีเพียงเท่าที่เห็น และยึดติดกับดักแห่งมิติ 3-4 ไปโดยปริยาย เรารู้จักภพชาติในอดีต เราเวียนว่ายตายเกิด กระดูกเรามีมากกว่าเม็ดทรายในคงคานาทีเสียอีก และมีอีกชาติภพหนึ่ง ที่เราอาจไม่เคยรู้จักเลย นั่นก็คือ ชาติภพแห่งปัจจุบัน ชาติภพนี้ก็หลากหลาย และจะเกิดขึ้นเมื่อเราได้ตัดสินใจจะเลือกเส้นทางอะไรสักอย่าง ตัวเราเองและโลกจะก๊อปปี้ตัวมันเองขึ้นมาในทุกๆเหตุสถานการณ์นี้เรียกว่าโลกจักรวาลคู่ขนาน ตัวอย่างเช่น เลือกที่จะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ดี เลือกจะแต่งงานกับคนอ้วนหรือคนผอมดี แม้แต่การเลือกเล็กๆน้อยๆ วันนี้เราจะเลือกไปเดินห้างหรือตลาดดี ทุกเส้นทางแห่งการเลือก เราแยกเราเป็นสองคนและสองโลก เป็นสองเส้นทาง เราจะดำเนินชีวิตไปพร้อมกัน และจะเจอผู้คนเหตุการณ์ต่างกัน นิสัยเราอาจเปลี่ยนไปเป็นคนละคน สองเส้นทางนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกัน ณ การปัจจุบันของมิติเชิงซ้อน วงเล็บกฎแห่งจักรวาลข้อ 8 เวลาไม่มีอยู่จริง เพราะมีแค่กาลเดียวคือการปัจจุบันเท่านั้น ตัวอย่างเช่น นายก เขาเลือกเส้นทางหรือเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนคู่เปลี่ยนงาน ในแต่ละเส้นทางก็ล้วนเป็นแต่ละภพชาติ ตั้งแต่เกิดจนตาย เขาเล่นบทละครแยกย่อยเป็นหมื่นแสนบท เพื่อที่จะได้เรียนรู้ประสบการณ์อันหลากหลาย หลอมรวมมาเป็นจิตมวลรวมแห่งนายก ได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือจบภารกิจขั้นต้นในหนึ่งภพชาติ ของคนที่ชื่อว่านายกนั่นเอง เช่น หากเรามองเข้าไปใกล้ๆรูปภาพรูปหน้าคน เราจะค่อยๆเห็นการรวมตัวของสีของพิกเซล แต่ละสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ และเมื่อเรามองไกลออกไปหน่อย สีของพิกเซลเล็กๆนั้น ก็จะรวมกันเป็นหน้าคนอย่างสมบูรณ์ กลไกนี้ก็ใช้ในระดับจิตมวลรวมแห่งความเป็นพระเจ้า ก็เช่นกัน หมาแมวที่เราเลี้ยงไว้10ตัวก็10นิสัย หรือแม้แต่เซลล์ในร่างกายของเราเป็นพันล้านเซลล์ ก็มีนิสัยความรู้สึกนึกคิดเป็นของใครของมัน เมื่อเรากินผิดสำแดง เซลล์ไม่พอใจก็กลายเป็นมะเร็งไปแบบดื้อๆ ในวงเล็บวงการแพทย์ต่างรู้กันดี คนทั้งโลก 7,000 กว่าล้านคน ทำไมนิสัยไม่เหมือนกันเลยสักคนล่ะ เพราะพระเจ้า ก็อด ไม่อยากอวตารลงมาเล่นบทที่ซ้ำกันนะสิ ทุกจิตมวลรวมของคน 7,000 กว่าล้าน ทุกสรรพสิ่งทุกมิติ ชาติภพ ทุกอนันตจักรวาล หรือบทละครโรงใหญ่แห่งประสบการณ์อันหลากหลาย เพื่อหลอมรวมกลับเข้ามาเป็นจิตหนึ่งของจิตนิพพาน จิตพระพุทธะ จิตพระเจ้า ก็อด ของจิตมวลรวมร่วมกันนี้เอง ดังนั้นหากเราเข้าใจกลไกภาพรวมของบทละครแห่งโลกมายานี้แล้ว ขนาดดวงจันทร์ยังไม่มีจริง แล้วมือถือที่อยู่ในมือมันคืออะไรกันเล่า มันคือคลื่นพลังงานความถี่หลากหลายระดับที่ไหลมารวมกันเป็นรูปนามทั้งจักรวาล เพื่อสร้างสรรค์ให้เกิดประสบการณ์อันหลากหลาย ให้กับจิตมวลรวมของการเป็นพระเจ้า ร่วมกันนั่นเอง ย้อนกลับมาที่ตัวเราเองในชีวิตรายวัน เมื่อเราเลือกเล่นบทสร้างพลังงานบวกสุข ไม่ต้องห่วงเราจะมีอีกตัวตนหนึ่งในมิติอื่น เขาจะเล่นสร้างพลังงานลบทุกข์ สลับกัน เพื่อให้พหุจักรวาลของเราเองเกิดเป็นความสมดุล ดังนั้นเราเลือกจะสุขสงบเบิกบาน หรือจะเลือกทุกข์ระทมก็ย่อมได้ เพราะไม่ว่าคุณเลือกทางไหน จิตวิญญาณของเราล้วนสมบูรณ์เช่นกัน ปลอ ลองขยายภาพพระพุทธเจ้า ภาพนี้จะเห็นบทละครอันหลากหลายของพระองค์ท่าน ที่หลอมรวมมาเป็นพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ โดยนพ.อัศวะ 25 พฤษภาคม 2565